แชร์โพสต์เศร้า ทำเอาคุณแม่ลูกแฝดดีกรีนางเอกมาร์กี้ ราศรีออกอาการน้อยหน้าดูกันเลยทีเดียว ทั้งนี้ก็เป็นเพราะของสำคัญในชีวิตอย่างแหวนเพชรที่คุณสามีป๊อก ภัสสรกร จิราธิวัฒน์มอบให้ในวันขอแต่งงาน ได้สูญหายไปและยังไม่สามารถตามหาคืนมาได้เป็นระยะเวลากว่า 2 สัปดาห์แล้ว โดยเรื่องราวดังกล่าวเจ้าตัวได้นำมาแชร์ผ่าน Instagram MARGIERASRI พร้อมคลิปวิดีโอวินาทีที่คาดว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่แหวนวงดังกล่าวหายไปพร้อมระบุแคปชั่นบอกเล่ารายละเอียดคร่าวๆ รวมถึงความสำคัญและความผูกพันของเธอกับแหวนวงนี้ว่า วันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมา ที่ได้ทำแหวนที่พี่ป๊อกขอแต่งงานหาหลาน ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์เวลา 17 นาฬิกาตรงที่จ่ายเงิน ท็อปส์ ที่พยายามตามหาเองอยู่ 2 อาทิตย์แต่ก็ยังหาไม่เจอสักที ไม่ได้ตกเข้าไปในกล่องนะคะ เลยอยากประกาศหาเพื่อใครเจอติดต่อมาหน่อยนะคะ แหวนมันไม่ได้มูลค่าสูงมากขนาดนั้น แต่เป็นวงที่กี้รักที่สุด มันมีคุณค่าทางใจมากๆ จริงๆ ใครที่หาเจอหรือร้านที่รับซื้อไปถ้านำมาคืน ที่มีเงินรางวัลตอบแทนน้ำใจให้นะคะขอบคุณค่ะ ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ถูกแชร์ออกไปได้ไม่นานก็มีแฟนคลับรวมถึงเพื่อนพ้องนักแสดงเข้ามาร่วมให้กำลังใจ และอวยพรให้เจ้าตัวได้เจอกับแหวนวงดังกล่าวในเร็ววันนี้